สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ชาว YouTube มื้อนี้ก็สิปลูก อินทผลัมที่เพาะเม็ดมันไว้ บัดนี้ก็มันต้นพอปลูกแล้วก็สิปลูกครับ ก็สิได้เอาลงไปในดินนี่เลย หลุมนี่ก็สิใส่เข้าไปสองต้นเลยครับ เพราะว่าอินทผลัมที่ปลูกไว้ เราสิแยกเพศบ่ได้ว่ามันเป็นต้นตัวผู้หรือตัวเมีย ก็เลยสิมาปลูกรวมกันนี่ล่ะ ลางเทื่อมันเป็นตัวผู้ต้นหนึ่งตัวเมียต้นหนึ่ง ก็สิได้ตัดถิ้มต้นหนึ่ง นี่ล่ะครับ สิเอาลงหลุมละสองถุงนี่ล่ะ เพื่อมันเป็นต้นตัวเมียต้นหนึ่งต้นตัวผู้ตัวหนึ่ง สิตัดออกก็ได้บ่ตัดออกก็ได้ครับ ถ้าบ่ตัดออกมันก็ผสมกันอยู่ในนี้เลย ตัวแมงไม้ก็คือสิเอามาผสมให้ ปลูกแบบชนิดว่าคนอื่นเขาบ่ปลูก ก็เลยสิปลูก เพราะว่าต้นกล้า ไปเที่ยวสวนเขาล่ะครับ ไปเที่ยวในสวนเขาก็ซื้อเขาแล้วเอาไปกิน เอาไปกินแล้วเก็บเม็ดมันมาเพาะลองเบิ่งครับ มาเพาะใส่จอกพลาสติก แล้วก็เทออกจากจอกพลาสติกก็มาใส่ถุงดำ บัดนี้มันใหญ่ก็สิได้เอาลงดินเลยไปครับ ผู้ที่เคยปลูกไปแล้วก็คอมเมนต์มาคุยนำแหน่เด้อครับเด้อ นี่เพิ่ง สิเริ่มลงมือลงมือปลูกบ่เคยปลูกบ่เคยเฮ็ดบ่เคยคิด ไปเที่ยวในสวนเพิ่นก็โอ้ เห็นอินทผลัมเพิ่นมันก็งามอยู่ดอกครับ กิโลหนึ่งกิโลหนึ่งก็โอ้งามครับ ราคาก็ดี โลละหกร้อยโลละสี่ร้อยแล้วแต่ชนิดแล้วแต่พันธุ์ แต่หากว่าพอไปเบิ่งลำต้นมันกับ กิ่งกับใบมันแล้วโอ้หนามมันคือเป็นตาย้านแท้ครับ แต่ก็สิปลูกลองเบิ่งครับ ตอนปลูกนี่ปลูกได้ครับ ตอนตัดคือสิตัดบ่ได้ดอกหนาม อินทผลัม มันสิมีสองเพศ แต่ละต้นมันสิมี เพศเดียวครับคือว่าต้นตัวเมียกับตัวเมีย ต้นตัวผู้กับตัวผู้ พอมันออกดอกออกอันนั้นแล้วก็ต้องเอาตัดเอาเกสรจากตัวผู้มาใส่ตัวเมีย เนี่ยเอาลงแล้วก็จะดึงถุงพลาสติกออกครับ หลุมนี่ขุดกว้าง บ่แม่น ตามคำแนะนำเพิ่นเด้อในเพิ่นแนะนำนั่น กว้างเม็ดเลิกเม็ดแล้วก็ใส่ปุ๋ยขี้กงขี้ไก่ใส่หยังหลายเพิ่นว่าว่าโอ้ ต้นทุนแต่ละต้นสูงเด้อครับ อินทผลัมนี่ถ้าเป็นเพาะเนื้อเยื่อมาจากต่างประเทศกัน ต้นหนึ่งอะสองพันห้าครับ แต่อันนี้นี่ไปเที่ยวสวนเขาก็กินไปนำเก็บเม็ดมันไปนำ ก็เลยเอามาเพาะ ซื้อเพิ่นกินแล้วก็เอาเม็ดมันมาเพาะนี่แหละครับ คลิปนี้ก็ขอให้ เพื่อนพ้องที่ปลูกอินทผลัม คอมเมนต์มาได้เด้อครับ ที่เอาลงใส่หลุมเดียวสองต้นก็คือว่าให้มันเป็นตัวผู้ตัวเมีย ต้นใดเป็นตัวผู้ต้นใดเป็นตัวเมีย อยากตัดก็ตัดครับบ่อยากตัดก็ให้ผสมกันเอง เขาบอกว่ายอดอินทผลัมนี่ ถ้าเอามาแกงกินสิคือยอดหวายเด้อครับหวายบ้านเฮานั่นล่ะครับแซ่บเขาว่าซั่นน่ะ แนวใดก็ ขอขอบคุณ ท่านที่ปลูกอินทผลัมและสิคอมเมนต์มาคุยกันก็ได้เด้อครับเด้อขอขอบคุณ ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ ให้ช่อง พ่อเวียงแอนแม่พร ขอขอบคุณครับ